ห้าสามแปดเนาะ นี่นะครับ อ่า เห็นไหมครับ เออ นะครับ แล้วในงวดนี้เลย ในงวดนี้มันเป็นวันอังคาร นะครับ วันอังคารเนาะ สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกหวยเด็ดจัดไปทุกๆท่านกันเลยนะครับสำหรับในสูตรนี้ผมก็ไปสังเกตมานะครับ สักพักนี่ครับ พอสักพักหลายงวดแล้วแหละนะครับ ซึ่งมัน ก็จะมีเลขเด่นนะครับ ประจำวันแต่ละวันเนาะที่ชอบออกมาบ่อยๆนะครับ ซึ่งผมก็ไปดูย้อนหลังนะครับว่าในงวดแต่ละงวดเนี่ยนะครับ วันจันทร์วันอังคารมันออกงวดไหนนะครับ ในปีนั้นๆนะครับ ย้อนไปนะครับ ซึ่งผมก็ ลองย้อนไปดูนะครับ ก็มาดูกันว่าจะได้สามตัวนะครับสามตัวในงวดวันที่สิบหกมีนาคมนี้นะครับ ก็มาดูกันเลย พยายามดูตั้งแต่ต้นจนจบคลิปจะได้เข้าใจ ถ้ากดเลื่อนไปเลื่อนมายังไงก็ไม่เข้าใจแล้วก็ ไม่แน่นะครับ อาจจะงงนะครับ เออ นะครับ เสียเวลาดูไม่กี่นาทีนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองเนาะ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วย ผมก็จะไปดูนะครับใน งวดนะครับ งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ หวยออกวันจันทร์ ซึ่งออกวันจันทร์ ผมก็จะย้อนไปดู นะครับ ในงวดที่เป็น อ่า ในงวดที่เป็นวันจันทร์ ตั้งแต่ปี สองห้าสามสาม นะครับ เออ นะครับ เพราะว่า มันเป็นปีหกสี่เนาะ เออ นะครับ ผมก็จะเอาของปีห้าสี่ สี่สี่ แล้วก็สามสี่ อ่า นะครับ โอเค เข้าใจนะครับเนาะ เออ นะครับ ปี สิบ ปีย้อนหลัง สิบ ปีย้อนไปย้อนไปอีกนะครับ ซึ่ง วันที่สิบหกเนาะ สมมุติว่าจะหาวันที่สิบหกกุมภาพันธ์ ก็จะเป็นนำใน นะครับ เอาวันจันทร์เนาะ ที่มันออกวันจันทร์ ในของปีสามสี่นะครับ ที่มันออกวันจันทร์งวดแรก นี่นะครับ ผมก็เอางวดแรกมา ก็จะมี แปดนะครับ เอาสามตัวนะครับ ก็จะเป็น แปด ตอนนั้นมันเป็นเจ็ดตัวอยู่เนาะ อ่า ผมก็เลยตัดออกไปข้างหน้าตัวหนึ่งนะครับ ก็เฉพาะสามตัวก็จะเป็นแปด แปดหกสี่ นำ แปดหกสี่ ส่วนในปี อันนี้เป็นงวดแรกเนาะของปีสามสี่ที่ออกวันจันทร์ ไปต่อปีสี่สี่นะครับ งวดแรกที่ออกวันจันทร์ ก็จะเป็นวันที่สิบหกเมษายน งวดแรกออก แปดสี่สาม อ่านะครับ ต่อไปเป็นปีห้าสี่ อ่านะครับเพราะว่าเราจะหาหกสี่เราก็ต้องเอาพศ งวดแรกของปีห้าสี่ก็เป็นสองพฤษภา สามตัวออกหนึ่ง สามหก อ่ะโอเคแล้วครับทีนี้เราเพราะว่า มันเป็นงวดแรกเนาะอ่านะครับนี่ก็จะผลที่ออกนะครับ เพราะว่ามันเป็นงวดแรกเนาะงวดแรกของปีหกสี่ เราก็จะต้องเอางวดแรกของแต่ละปีนะครับ ของวันจันทร์เนาะที่ออกในปีนั้นนะครับเออนะครับเข้าใจนะครับนี่นะครับเยี่ยมมากนะครับ ต่อไปเราก็จะมานำนะครับ โดยที่เราจะหาหลักร้อยนะครับหลักร้อยส่วนมากนี่จะอยู่ในบริเวณ นะครับในปีนี้ปี อันนี้ปีสามสี่ สี่สี่ ห้าสี่อ่าหลักร้อยนะครับจะอยู่ในประมาณประมาณปีสี่สี่นะครับในหลักหน่วย เนี่ยนะครับชอบออกมานะครับหลักร้อย เอาสามไว้ก่อนเป็นหลักร้อย สำหรับในหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยนะครับก็คือจะนำในปีสามสี่เอาในหลักสิบ ก็จะเป็นหกนะครับหกตัวนี้ หกเพิ่มไปอีกหนึ่งก็จะเป็นเจ็ดอ่าได้หกกับเจ็ด ส่วนตัวไหนที่จะมาจับกับหกกับเจ็ด เนาะเออนะครับก็คือก็จะ นำ นะครับในหลัก นี้ เนี่ยของปีสามสี่เหมือนกันเอาหกกับสี่บวกกันก็จะเท่ากับศูนย์ เพิ่มไปอีกเพิ่มไปอีกอ่าศูนย์ หนึ่ง สองได้ศูนย์เนาะนับเพิ่มไปอีก นี่แหละครับ ก็จะได้ลองจับมาดูนะครับก็จะมีหก หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เอาสามมาใส่นะครับ นี่นะครับ ส่วนผลนะครับในงวด นั้นนะครับที่ออกเนาะเราหาวันที่หนึ่งนะครับกุมภาพันธ์ ผลที่ออก สามตัวก็จะเป็นสามศูนย์เจ็ดนะครับ อ่านี่นะครับ เออนะครับเพราะว่ามันเป็นงวดแรกเนาะเออนะครับ เพราะว่ามันเป็นงวดแรกนะครับ ลองมาดูในงวดที่สองสิครับเนาะอ่านะครับในงวดที่สอง ซึ่งเออมันมีวันจันทร์มันมีวันจันทร์ในงวดวันที่หนึ่งมีนาคมเนาะอ่านะครับเพราะว่าวันที่สิบหกก็เป็นวันจันทร์เหมือนกัน อ่ะใช่ไหม เออนะครับสิบ วันที่หนึ่งก็เป็นวันจันทร์ อ่าหนึ่งกุมภาก็เป็นวันจันทร์ หนึ่งมีนาก็วันจันทร์อ่ะนะครับ ก็แสดงว่าวันจันทร์ออกมาแล้วงวดหนึ่งใช่ไหมครับ อ่านะครับแสดงว่าวันจันทร์ออกมาแล้วงวดหนึ่งต่อไป เราก็จะมาดูในงวดที่สองของแต่ละปี อ่าเพราะว่าปีหกสี่นี่ออกวันจันทร์มาแล้วเดือนกุมภาวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์งวดนี้ ต่อไป มันวันจันทร์ใหม่แล้วก็แสดงว่าเป็นงวดที่สองอ่านะครับเข้าใจนะครับ ต่อไป เรามาดูงวดที่สอง ของแต่ละปีเอาปีหกสี่เหมือนเดิมงวดแรกไปแล้วนะครับต่อไปงวดที่สองก็คือวันที่หนึ่งกรกฎาคม ปีสามสี่ สามตัวออก เจ็ดสองสี่ นี่นะครับ ปี สามสี่งวดที่สองเนี่ยนี้งวดแรกนะครับอ่านะครับนี่สามสี่งวดแรก สามสี่งวดที่สองต่อไปเป็นสี่สี่ปีสี่สี่ ปีสี่สี่งวดแรก วันที่สิบหกเมษายนงวดที่สองวันที่สิบหกกรกฎาคมเอางวดที่สองนะครับ ก็จะเป็นเจ็ดหนึ่งห้า อ่านี่ครับต่อไปเป็นปี อ่า เป็นปีห้าห้านะครับเป็นปีเป็นปีห้าสี่นะครับขออภัยปีห้าสี่งวดที่สองนะครับงวดแรกออกไปแล้วเนาะอ่ามาวันจันทร์งวดที่สอง ของปี นะครับ ก็จะเป็นสามตัวก็จะเป็นสี่หนึ่งเจ็ด นี่นะครับอันนี้ของวันจันทร์นะครับ อันนี้ของวันจันทร์ หลักร้อยแหละก็เหมือนเดิมเลยครับนี่ เนี่ยนะครับหลักร้อยจะเป็น ตรงนี้เนาะอ่านี่ครับก็จะเป็นห้างวดที่แล้วเป็นสาม งวดนี้เป็นห้า ส่วนตัวเด่นนะครับตัวเด่น ที่จะมาจับนะครับเอาตัวแรกก็คือหลักตรงนี้ก่อนงวดที่แล้วเป็นหกงวดนี้เป็นสองก็จะเป็นสอง สาม ต่อไปตัวเด่นมาอีกนะครับจับสองตัวนี้บวกกัน สองบวกกับสี่ได้หก บวกเพิ่มเข้าไปหก เจ็ด แปดอ่างวดที่แล้วศูนย์ หนึ่ง สอง หก เจ็ด แปดก็มาจับ สอง หก สอง เจ็ด สอง แปด สาม หก สาม เจ็ด สาม แปด ส่วนหลักร้อยเป็นห้านะครับ อ่ะนี่นะครับโอเคครับได้ หกชุด ส่วนผลในงวดวันจันทร์วันที่หนึ่งมีนาคมนะครับที่ออกก็จะเป็น ห้า สาม แปดเนาะ นี่นะครับอ่ะเห็นไหมครับ เออนะครับแล้วในงวดนี้เลยในงวดนี้มันเป็นวันอังคาร นะครับวันอังคารเนาะซึ่งมันก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวไปดูวันอังคารนะครับ วันอังคารนี่ออกมาแล้วนะครับงวดหนึ่งเนาะอ่านะครับก็คือ งวดของวันที่ วันที่สิบหกกุมภาพันธ์เนาะวันอังคารออกไปแล้วงวดหนึ่ง เราลองมาทำในงวดแรกก่อนเนาะเออนะครับโดยเริ่มต้น จากปี สามสี่เอางวดแรกมาเลยนะครับ อันนี้เราจะมาหาในงวดของวันที่สิบหกนะครับ มีอ่าสิบหกกุมภาพันธ์เนาะเพราะว่าเพราะว่าวันที่สิบหกกุมภาพันธ์มันตรงกับวันอังคารเนาะหวยออกวันอังคารเราก็ต้องเอาวันอังคารนะครับซึ่งมันเป็นงวดแรกนะครับของปี สามสี่เนาะอ่านะครับเพราะว่าเราจะหาปีหกสี่เราก็ต้องเอาปีที่ลงท้ายด้วยสี่ สี่นะครับไม่ว่าจะเป็นห้าสี่ สี่สี่ สามสี่อ่านะครับ ซึ่งในงวดนี้ออกงวดแรกนะครับเอางวดแรก ออกศูนย์ สามเจ็ด นะครับ ศูนย์สามเจ็ด ปีสามสี่งวดแรกต่อไปเป็นงวดที่สอง ปี ว่ามันมืดไปเนาะอ่านะครับ นี่นะครับเหลี่ยมตาเลยไปนี่อ่ะนะครับ ต่อไปเราก็ปีสี่สี่นี่นะครับสี่สี่งวดแรก ของวันอังคาร นะครับหวยที่ออกวันอังคาร ก็จะเป็น สามตัวเนาะศูนย์หนึ่งหก อ่ามีแต่ศูนย์เลยนะครับเนาะ ต่อไปปีห้าสี่ ห้าสี่งวดแรก วันที่ หนึ่งกุมภาพันธ์ สามตัวออก ศูนย์ ศูนย์แปดเก้า อ่ามีแต่ศูนย์เลยนะครับอ่ะนะครับ โดยที่เราจะนำ หลักร้อยเหมือนเดิมเลยนะครับตรงหลักนี้เหมือนเดิมเลยนะครับเออมันบังเอิญเนาะที่วันจันทร์กับวันอังคารนี่หลักร้อยเนี่ยตรงนี้เหมือนกันเลยนะครับหลักร้อยเป็นหกนะครับเราจะหาในวันที่สิบหก กุมภาพันธ์นะครับนี่ ส่วนตัวเด่นก็จะเอานี่แหละครับ เหมือนเดิมนะครับจะเป็นสาม สี่ แล้วก็จับสองตัวนี้บวกกันสามบวกเจ็ดก็จะเป็นศูนย์ หนึ่ง สอง เรามาจับนะครับจับก็จะเป็นสาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม สอง สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สอง นี่แหละครับ หลักร้อยล่ะหลักร้อยเป็นหกนะครับนำหกมาใส่ ผลที่ออกในงวดวันที่สิบหกนะครับสิบหก กุมภาพันธ์ก็ออกหก ศูนย์ สาม นี่นะครับอ่านะครับ ก็เราเอาไปกลับกันนะครับนี่แหละครับ บางท่านอาจจะบอกว่าเออทำไมผมอธิบายอย่างงู้นอย่างนี้อธิบายเยอะนะครับบางทีผมก็ต้องอธิบายนะครับที่เป็นที่ไปที่มานะครับไม่ใช่ว่าผมจะเอามาลงเลยนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างผมต้องอธิบายที่ไปที่มานะครับไม่ใช่ว่าเอาเลขมาเลยนะครับอ่าต้องมีที่ไปที่มานะครับแต่ละ ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องมีที่เป็นที่ไปที่มาก็ว่ากันไปนะครับเนาะจะมาเข้ามาดูคลิปปุ๊บจะเอาเลขปั๊บเลยไม่ดูสักครั้งไม่ดูสักนาทีสองนาทีเลยนะครับเนาะเออนะครับก็ดูกันน้อยนะครับอุตส่าห์นะครับผมหาสูตรมาให้ดูกันนะครับก็พยายามดูกันนะครับเนาะอ่านะครับอธิบายผมก็อธิบายนะครับในคลิปหมดแล้วนะครับก็เหลือแต่สมาชิกนะครับจะดูกันนะครับ งวดแรกออกไปแล้วนะครับนี่นะครับ อ่านะครับงวดแรกออกไปแล้วเนาะของวันอังคารต่อไปต้องเป็นงวดที่สอง ของแต่ละปีนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็น ของปีสามสี่นะครับงวดที่สองของปีสามสี่ของวันอังคารก็จะเป็นเก้าสี่หก เก้า สี่หก ของปี สี่สี่ งวดที่สองก็จะเป็น ศูนย์ศูนย์ห้า งวดที่ ปีห้าสี่ ปีห้าสี่สามตัวงวดที่สองวันอังคารที่ออก สามตัวก็จะเป็นศูนย์สามเจ็ด อ่ะโอเคครบหมดแล้วนะครับก็คือวันอังคารแรกไปแล้วต่อไปวันอังคารที่สองของปี หลักร้อยก็ต้องเป็นห้านะครับ ตัวเด่นก็ต้องเป็นสี่ห้านะครับ จับสี่กับหกบวกกันก็ได้ศูนย์ หนึ่ง สองอ่ะนะครับ จับคู่ก็จะเป็นสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสองหลักร้อยห้านะครับ เนี่ยนะครับ สวยครับเลขสวยงามนะครับคล้ายๆกันกับหลายสูตรด้วยนะครับนี่มันก็บังเอิญนะครับเนี่ยงวดนี้ ก็บวกกันได้ศูนย์นะครับ อันนี้ก็ศูนย์เหมือนกันอ่า อ่านี่ครับ ว่ามันจะมาศูนย์นะครับอันนี้ก็ลองดูนะครับลองนำไปพิจารณาดูนะครับนี่แหละครับงวดที่จะถึงนี้นะครับสิบหกมีนาคม ปีหกสี่อ่านะครับก็ ผมว่ามันพอจะมีโอกาสอยู่นะครับที่มันจะมานะครับซึ่ง เนี่ยนะครับ ตาบวกกันนะครับ ในแต่ละวันเนาะเออนะครับเนี่ย ก็ดูดูกันไปนะครับซึ่งงวดแรกมันออกไปแล้วเนาะสูตรนี้ก็คือถ้าใครยังไม่เข้าใจนะครับก็ เอาง่ายๆนะครับคิดคิดว่านะครับในแต่ละปีเนี่ยนะครับสมมุติว่าจะหาในวันที่สิบหก สมมุติว่าจะหาวันที่สิบหกเนี่ยปีหกสี่ นะครับเราก็ต้องเอา นะครับของ เราก็ถ้าสมมุติเนี่ยเราเราจะหาในงวดวันที่สิบหกนะครับสิบหก กุมภาพันธ์ปีหกสี่ เราก็ต้องย้อนไปดูนะครับ ปีไหนที่มันลงท้ายด้วยสี่นะครับงวดแรกเนาะเออมันเป็นงวดแรกนะครับของปีหกสี่ เราจะหาวันจันทร์แรกของปีหกสี่วันจันทร์นะครับ อ่าไม่ใช่สิวันอังคารสิเออนะครับ วันอังคารนะครับอังคารแรกของปีหกสี่เราก็ต้องย้อนไปดู ของปีห้าสี่อังคารแรกนะครับ มันออกอะไรนะครับเราก็เอาสามตัวมา นี่นะครับ ของงวดแรกเนาะ แล้วในปี สี่สี่ล่ะงวดแรกสามตัวเข้าออกอะไรก็ไปเอามานะครับศูนย์หนึ่งหก ส่วนปี สามสี่นะเขาออกอะไรงวดแรกวันอังคาร นะครับ ก็ไปเอาสามตัวมา ก็มาคำนวณนะครับทั้งสาม งวดเนี้ยนะครับทั้งสามปีเนี่ยนะครับของวันอังคารเนี่ย โดยที่จับมา ดูสถิติจับมาบวกกันนะครับก็จะได้สามตัว ก็อาจจะมาตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะครับนี่ ก็จะได้เลขนี้มานะครับอ่านะครับก็ พยายามดูตั้งแต่ต้นจนจบคลิปนะครับผมอธิบายทุกสิ่งทุกอย่างนะครับอยู่ในสูตรทั้งหมดแล้วนะครับถ้าใครจะเข้ามาดูนะครับแบบว่าอยากดูในงวดล่าสุดเลยนะครับก็คือผมไม่ได้ทำแบบนั้นนะครับเพราะว่าผมต้องอธิบายที่ไปที่มานะครับไม่ใช่ว่าตัวเลขนี่ผมจะจับมาเขียนเลยนะครับมันไม่ได้นะครับมันผมทำอะไรแล้วมันต้องมีที่ไปที่มานะครับไม่ใช่ว่านะครับ จะเขียน จะเขียนห้าไปเลยเนี่ยอ่านะครับทำไมถึงเขียนห้านะครับผมก็ต้องอธิบายว่าสองบวกกับหนึ่ง สองบวกกับสามมันได้ห้า หรือ ห้าบวกกับศูนย์มันได้ห้าหรือสี่บวกกับหนึ่งมันได้ห้าเนี่ยผมต้องอธิบายว่าทำไมมันถึงได้ห้าอ่าเข้าใจนะครับไม่ใช่ว่าผมจะมาเขียนห้าเลย ไม่ได้นะครับผมต้องอธิบายว่าเออสี่บวกหนึ่งมันได้ห้า สองบวกสามมันได้ห้า ห้าบวกศูนย์มันได้ห้าอ่านะครับเข้าใจกันนะครับเนาะผมต้องอธิบายที่ไปที่มาไม่ใช่ว่าเปิดคลิปมาปุ๊บจะให้ดูเลขปั๊บเลยนะครับก็พยายามเสียเวลานะครับดูไม่เพียงไม่กี่นาทีหรอกครับกับการที่ผมไปนั่งคิดสูตรนะครับบางสูตรนี้ก็เป็นวันนะครับบางสูตรหลายชั่วโมงนะครับตัดมาให้ดูในคลิปนะครับไม่กี่นาทีนะครับก็พยายามนะครับดูนะครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองนั่นแหละครับเนาะอ่านะครับใครจะโชคดีไม่โชคดีก็ขึ้นอยู่กับ นะครับของแต่ละท่านนะครับดวงของแต่ละท่านเป็นผู้กำหนดนะครับผมให้ไปนี่ไม่ใช่ว่ามันจะมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมันอาจจะไม่มาเลยสักตัวเลยก็ได้นะครับหรือมันอาจจะมานะครับทั้งสามตัวตรงๆเลยก็ได้นะครับก็มารอดูกันนะว่ามันจะมีโอกาสเป็นไปได้ไหมนะครับเนาะเออนะครับก็ประมาณนี้นะครับเนาะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น นะครับให้ทุกท่านนะครับนำไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับในงวดของวันที่สิบหกมีนาคมนี้นะครับถ้าในคลิปนี้หากมีวาจาใดเอ่ยไปไม่เหมาะไม่ควรผมก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนะครับสมาชิกทุกคนทุกท่านด้วยนะครับเป็นสูตรนะครับสูตรเลขที่ออกวันอังคารนะครับก็เลย เสริมนะครับวันจันทร์มาด้วยนะครับมันคล้ายๆกันนะครับทำสูตรเดียวกันได้นะครับวันจันทร์วันอังคารนะครับอันนี้ก็เป็นแนวทางเฉพาะที่ผมทำขึ้นมานะครับอ่ะนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีใครที่โชคดีแล้วอย่าลืมนำเงินนะครับที่โชคดีไปทำบุญด้วยนะครับเนาะเออนะครับเห็นไหมครับมันก็ มันก็พอจะมานะครับเนาะอาจจะไม่ตัวตรงก็ได้นะครับเนี่ยแต่หลักร้อยมันก็มาอยู่นะครับหลักร้อยมันมาตรงๆอยู่เออเนี่ยในงวดนี้มาตรงๆส่วนงวดนี้นะครับก็ มานะครับเนี่ย ไม่ตรงเนาะแต่หลักร้อยมาตรงๆอยู่ครับเอาไปลอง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 เอาไปเสี่ยงโชคดูนะครับยังไงก็ขอให้มาตามนี้แล้วกันขอให้มาตามสูตรนี้แล้วกันถ้าดูตั้งแต่ต้นจนจบคลิปก็จะเข้าใจว่าเลขเด่นตัวเด่นเป็นตัวไหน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 แล้วพบกันใหม่ใหม่ใหม่ในคลิปหน้าหน้าหน้าสำหรับในคลิปนี้ก็สวัสดีครับ